วันนี้ผมจะมาทำ What's in my bag เอาลงก่อนนะ เอาจริงๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมคนถึงชอบดู content แบบเนี้ยทำไมเราถึงจะอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในกระเป๋าคนคนนี้วะ อันนี้คือถามตัวเองด้วยนะ เพราะว่าชอบดูมาก คือพอผมจะมาทำ content นี้เองอ่ะ ผมก็เลยมานั่งคิด แล้วก็ได้คำตอบว่าที่เราชอบดู content แบบเนี้ย เวลาเราดู content แบบเนี้ย มันเหมือนเราได้ฟัง story ของเขาอะ ของแต่ละชิ้นในกระเป๋าเขาอะมันบอก personality ของตัวเขาเองด้วยนะ แบบของที่เขาพก ของที่เขาใช้ มันค่อนข้างอธิบายว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหน มันเหมือนมันทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นอะ มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าเหตุผลมันจะคืออะไร ช่างมันเถอะ เรามาเข้าเรื่องเราไหม มาดูกันว่า what's in my bag เริ่มจากกระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับ ผมเป็นผู้ชายที่มีกระเป๋าเยอะมาก ชอบซื้อกระเป๋า แต่กระเป๋าที่ผมใช้ทุกวันเลยจริงๆอ่ะคือใบนี้ อันนี้คือ Peak Design Everyday Sling สิบ ลิตร Peak Design เนี่ยเป็นกระเป๋า base ซานฟราน เป็นกระเป๋าของเมืองซานฟราน ชื่อ Peak Design เนี่ยก็เอามาจากแลนด์มาร์คของที่ซานฟรานคือ Twin Peak เป็นจุดชมวิวของเขาอะไรเงี้ยนะครับ มันดูเรียบๆเลย มันดูไม่มีอะไรเลยใช่ไหม คือตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่เพราะว่ามันเรียบๆแบบนี้เนี่ยแหละ มันทำให้มันใช้ง่าย มันใช้ได้ทุกโอกาส และมันใช้ได้กับทุกชุดที่ผมใส่ แต่เห็นเรียบๆแบบเนี้ย ฟังก์ชันเพียบนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกแล้วกัน เพราะว่ามีคนทำรีวิวกระเป๋าใบนี้เยอะมาก ไปหาดู เราจะชอบ เอาฟังก์ชันเด่นๆที่ผมชอบเลยแล้วกัน กระเป๋าใบนี้กันน้ำทั้งใบ แบบทั้งใบจริงๆนะ คือวัสดุตัวกระเป๋าอะคือกันน้ำหมดเลย ทั้งผ้าทั้งอะไรกันน้ำ รวมถึงซิปด้วย ซิปนี้เป็นซิปแบบซิปกันน้ำอะคือบ้านเราอะประเทศเราอะมันเป็นประเทศที่ฝนชอบตกแบบไม่นัดอะคือเดินๆอยู่อย่างเงี้ย อ้าวแม่งเทลงมาเฉยเลย แต่ถ้าคุณใช้กระเป๋าใบเนี้ย สถานการณ์ไหนก็มั่นใจ และอย่างหนึ่งมันเป็นกระเป๋าที่มีความปลอดภัยสูงมาก คือใครจะกรีดอะกรีดไม่ได้นะ คือตัวผ้าอาจจะเข้า แต่มันไม่ทะลุเข้าข้างใน ขโมยของไม่ได้แน่นอน และตัวซิป ตรงข้างๆเนี้ยมันจะมีรูให้เราแบบเอาตัวซิปอะเข้าไปสอดแล้วก็ล็อก พอมันล็อกเสร็จอะมันก็จะดึงไม่ขึ้น เวลาคนมาแบบแอบเปิดอะมันจะเปิดไม่ได้ อ่า คือรวมๆแล้วมันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างลุย สมบุกสมบันมาก ผมไม่ชอบกระเป๋าที่ต้องมานั่งระวังกลัวเลอะกลัวพังอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบกระเป๋าที่แบบลุยได้อะมันก็เลยตอบโจทย์ผมมากนะครับ เรื่องกระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ไปหาดูรีวิวเอา มาดูของข้างในกันดีกว่า เห็นป่าววะ ดูของชิ้นแรกนะครับ อ่ากระเป๋าตังค์ ผมเป็นคนชอบใช้กระเป๋าตังค์หนัง และต้องสีดำด้วย มันดูเรียบร้อยดี อ่า แล้วก็ต้องเป็นกระเป๋าที่ใส่ของได้น้อย เพราะว่าถ้าเราใส่ของได้เยอะอะ กระเป๋าตังค์มันจะอ้วน แต่ใบเนี้ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างแบนนะครับ ใส่ของได้น้อย ใส่เงินได้น้อยด้วย <laughs> อันนี้ยี่ห้อ Folio นะครับ ไม่ไม่แพงเลย ชิ้นต่อไป มือถืออันนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro นะครับก็ สอง ปีแล้วมั้งใช่ไหมจริงๆผมเป็นคน Android นะผมเป็นคนชอบใช้ Android มากก่อนหน้านี้ผมก็ใช้มือถือ Android มาผมใช้ OnePlus แต่เหตุผลที่ผมเปลี่ยนมาใช้ iPhone เนี่ยเนื่องจากมันทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นง่ายที่ว่าก็คือ AirDrop เวลาผมตัดงานหรือว่าอัดเสียงในคอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาผมทำงานเสร็จอะแล้วผมอยากจะโยนไฟล์เข้ามาในมือถือเพื่อจะเอามาลง ไอ จี มาลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่ใช้ AirDrop ง่ายๆเลยมาลงมือถือเร็วด้วยแล้วก็ Quality ไม่ drop ด้วยมันทำให้ผมทำงานคล่องตัวมากขึ้น ก็เลยคิดว่า โอกาสที่จะกลับไปใช้ Android อาจจะน้อยลงผมเดาว่านะนอกจากมันมีเทคโนโลยีอื่นที่มันสามารถทำได้แบบง่ายๆเร็วๆแบบเนี้ยอ่ะชิ้นต่อไปนะครับ อ่าหนังสือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากผมจะต้องพกหนังสือติดตัวไปตลอดอาจจะเป็นนิยายหรืออาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนตอนนี้ผมกำลังติดอ่านการ์ตูน Death Note อยู่นะครับเป็นการ์ตูนที่ผมอ่านแล้วสนุกมากรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่อ่านถ้าถ้าใครยังไม่เคยอ่านก็ลองไปหาอ่านดูนะครับมันจะมีตัวหนังสือเยอะหน่อยแต่คุ้มค่ามันสนุกมากจริงเหตุผลที่พกหนังสือตลอดเนี่ยเพราะว่าเวลาผมไปทำงานเนี่ยมันจะมีช่วง gap gap ใหญ่ๆเลยเวลาเราอัดเสียงเสร็จเนี่ยลูกค้าเขาจะต้องเอาไปฟังก่อนมันจะมีช่วงว่างตอนนั้นอ่ะคือแทนที่เราจะเอาเวลาว่างตอนนั้นไปนั่งเล่นมือถือหรือว่าไปเล่น iPad อ่ะผมคิดว่าเอาหนังสือมาอ่านดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าสังคมเราตอนนี้โลกเราตอนนี้มันหาโอกาสที่จะออฟไลน์ได้ยากมากคือตอนนี้ทุกอย่างมันออนไลน์หมดแล้วถูกป่ะผมก็เลยคิดว่าหนังสือเป็นทางเลือกที่ดีในการที่เราจะทำแบบนั้นต่อไป ไมโครโฟน อันนี้สำคัญมาก อันนี้เป็นไมโครโฟนพกพานะครับ เอาไว้เสียบกับมือถือ Shure เอ็ม วี แปดสิบแปด ที่ต้องพกเนี่ยเพราะว่าบางทีเวลาผมออกไปข้างนอก หรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีลูกค้าจะทักมาบอกคุณดาร์ทอยากได้ไฟล์ด่วนเลย มีแก้งานหรืออะไรเงี้ยอัดใส่มือถือมาก็ได้ ใช่ ผมจะอัดใส่มือถือไปก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าจะอัดให้เขาทั้งทีอ่ะผมก็อยากให้มันได้เป็นคุณภาพที่มันใช้งานได้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ลูกค้าได้คุณภาพที่มันดีหน่อยไปหาไมค์อะไรมาต่อมือถือหน่อยดีกว่า ผมก็มาได้อันนี้ ซึ่งใช้งานดีมากเสียงก็ดีมาก แนะนำนะ แนะนำแนะนำอีกแล้ว ชิ้นต่อไปอ่า เกมอันนี้เป็น Nintendo ดี เอส Lite นะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นเกม ผมเป็นคนชอบเล่นเกมมาก แต่ผมเป็นคนเล่นเกมไม่เก่ง ฉะนั้นผมก็จะเล่นเกมอะไรที่มันไม่ต้องออนไลน์ แล้วก็ผมเป็นคนชอบอะไรที่เป็น แปด บิต เป็น Pixel Art อะไรเงี้ย ฉะนั้นเกมที่ผมเลือกเล่นมันก็จะเป็นเกมที่เป็น Pixel อย่างเช่น Pokemon Final Fantasy Mario อะไรอย่างเงี้ย Nintendo ดี เอส Lite อันนี้เป็นเป็นกรอบแบบ custom นะ จะเห็นว่ามันเป็นแบบใส เราจะมองเห็นวงจรข้างในหมดเลย ชอบมาก ถ้าใครสนิทกับผมจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบอะไรที่แบบใสๆ อันนี้ผมก็สั่งมาพิเศษเลย ชอบมาก ก็พกตลอด ต่อไปเป็น อ่ะ พวกนี้ละกัน ยา ผมต้องพกยา อันนี้เป็นยาพ่นคอ เวลาผมทำงานเนี่ย มันใช้เสียงเยอะ มันจะเจ็บคอ บางทีมันจะไอ มันจะระคายคออะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพ่นคอช่วยให้มันชุ่มคอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทำงานอย่างมั่นใจ อีกอันนึงเป็น ยาแก้ปวดหลัง เป็นยาที่ผมไม่อยากพกมากที่สุด เพราะว่าการที่ผมพกมันอ่ะ มันแปลว่าปวดหลังบ่อยใช่ป่ะ ผมไม่อยากปวดหลังแล้วอ่ะ คือผมเป็นคนปวดหลังง่ายมาก จากการเล่นกีฬา จากการเล่นเวท คือก็ไม่ได้กินตลอดนะ แต่ถ้าครั้งไหนมันปวดมากๆ ซึ่งมันเกิดอยู่เรื่อยๆ ผมก็ต้องต้องกินยา ต่อไปยาดม ไม่มีอะไร คนติดยาดมเฉยๆมาแล้วก็ดมซะหน่อย <sighs> very good ต่อไปนะฮะ อ่านี้แล้วกัน ปากกา อันนี้เป็นปากกาที่แม่ผมซื้อให้นะครับ อันเนี้ยมันเท่มากเลย mechanical pen มั้งไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกป่ะนะ แต่ว่าปากกาอันเนี้ย มันมีสามสี มันมีสามสี สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็เป็นดินสอ มันจะมีไอคอนอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราหันไอคอนไหนก็หาตัว อย่างเช่นเราหันสีน้ำเงินแล้วเรากดมา มันจะเป็นปากกาน้ำเงิน ถ้าหมุนไปที่สีแดงกดมา มันก็จะกลายเป็นสีแดง เท่มาก บางคนไม่พกปากกา แต่ผมต้องพก เพราะว่าเวลาไปทำงานเนี่ย ผมต้องใช้ปากกาแบ่งวรรคสคริปต์ สคริปต์ยาวๆเนี่ยมันต้องแบ่งวรรคเพื่อให้มันอ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอาไว้เซ็นรับเงินด้วยสำคัญมาก ฉะนั้นต้องพก ต่อไปหูฟัง อืมอันนี้เป็นหูฟังที่ใช้ในห้องอัด ยี่ห้อ Shure เอส อี สองหนึ่งห้า จริงๆ แล้วที่สตูดิโอเขาก็มีหูฟังให้เรานะ เราใช้ของเขาได้ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมา ผมก็จะพกหูฟังของตัวเองไปตลอด เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากผ่านช่วงนั้นมาผมก็ยังติดพกมันอยู่ตลอดเวลา ก็ยังใช้หูฟังตัวเองอยู่ เมื่อก่อนนี้ก็จะพกเป็นแบบหูฟังครอบหูใหญ่ๆไป แต่ กระเป๋าผมมันเล็กอะใช่ไหม มันพกยากนิดนึงอ่ะก็เลยไปหาอันเล็กมาใช้ ศิลปินเขาก็ใช้กันนะ บนเวทีอะไรเงี้ยเป็น in-ear monitor ชิ้นต่อไป iPad อ่ากระเป๋าใบนี้ใส่ iPad ด้วยนะครับ หรือว่าใส่คอมประมาณ สิบสาม นิ้วยังใส่ได้อยู่ ใช้บ่อยไหม ส่วนใหญ่จะเป็นสำหรับ entertainment เอาไว้ดู YouTube เอาไว้วาดรูปดู Netflix บ้างบางที ส่วนใน part การทำงานเนี่ยผมจะใช้ iPad ตัวนี้ในการหาข้อมูล คิด content จดสคริปต์แล้วก็ใช้ออกใบเสนอราคาให้ลูกค้า ฉะนั้นก็จำเป็นมาก อันต่อไปนี่เครื่องรางของขลัง <laughs> สายมู ผมได้มาจากที่ญี่ปุ่นที่วัดวัดอะไรวะที่โตเกียวอะอ่ะที่วัดเซนโซจิที่วัดสีแดงๆตรงโตเกียว อันนี้เป็นสำหรับเรื่องสุขภาพนะครับ คือผมเป็นคนป่วยบ่อยมาก ใช้ประกันเต็มวงเงินน่ะจนต้องเพิ่มแผนประกันให้สูงขึ้นน่ะป่วยบ่อยมากจริงๆผมก็หวังว่าเครื่องรางนี้จะช่วยให้ผมป่วยน้อยลง แต่ก็พึ่งเครื่องรางอย่างเดียวไม่ได้นะ ก็ต้องมีประกันด้วย คือเขาบอกว่าประกันสุขภาพอะมีไว้อะดี แต่จะดีกว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ จริง อันนี้คือผมก็ไม่รู้ผมจะไปเอาเครื่องรางเพื่อขออะไรแบบ specific นอกจากเรื่องสุขภาพ ผมก็เลยเอานี้มาซึ่งเป็นเครื่องรางสมหวัง ก็คืออะไรก็ได้ขอให้สมหวัง ต้องการอะไรอยากได้อะไรก็ขอให้มันสมหวัง มีอะไรไหม ไม่มีอะไรละ มีขนม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ จะสังเกตว่าผมไม่มีกล้องในกระเป๋าเลย กล้องเนี่ยจะอยู่อีกกระเป๋าหนึ่ง เป็นกระเป๋าที่จะใช้เวลาไปถ่าย content หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัด ถ้ามีเวลาผมจะเอากระเป๋าใบนั้นมาเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ แถมอีกสักอย่างแล้วกัน อันนี้ใส่ในกระเป๋าไม่ได้ แต่ก็จะพกตลอดเหมือนกัน อันนี้คือกระติกน้ำคินโตะใช้มาหลายปีมากแล้ว แล้วก็ชอบสีมากด้วย ตอนนั้นนะสีนี้หายากมาก ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้ขวดน้ำของตัวเองนะครับ มันก็ช่วยลดโลกร้อนไม่ต้องใช้พลาสติกอะไรแบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาแบบที่สะดวก ก็ประมาณนี้ครับ คือจะว่าไปก็คือพอมานั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าเออของที่ผมพกอ่ะมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มันก็ไม่แปลกที่ผมจะปวดหลัง แต่ไม่เป็นไรเรามีเครื่องราง เราจะหายปวดหลังแล้ว ก็มีใครพกอะไรคล้ายๆกันไหม มีใครพกเกมเก่าไหม มีใครอ่านหนังสืออ่านหนังสือการ์ตูนบ้างไหม มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมว่างเนี่ยผมจะมารีบตอบทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็น notification ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าผมลงคลิปต่อไปมันจะได้เด้งเตือนทุกๆคน แล้วก็จะได้มาดู content ผมอีก ผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อๆไปนะ